สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับแจ็คเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับในแจ็คเล็ก Channel นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของแจ็คเล็กเก็บมาเล่าเหมือนเดิมครับใครดูคลิปนี้ครับกราบแทบหว่างขาเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแจ็คเล็ก Channel ด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ
สนับสนุนโดย คาลสเบิร์ก รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
หกนายทวารสุดเดือดที่ทำประตูได้ใน premier league Liverpool ครับยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากที่บุกไปเอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาได้ในช่วงเวลาห่างกันไม่ถึงสามวันครับแต่เกมที่เดอะฮอลล์ทอนเมื่อคืนนี้ครับนอกจากหงแดงจะโกงความตายด้วยการซัดประตูชัยในนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วสิ่งที่ทำให้เลือดลมสูบฉีดจนหัวใจพองโตกว่าก็คือการขึ้นมาทำประตูของอลิสซอน เบ็คเกอร์ครับนายทวารของทีมนี่แหละฮะที่กลายเป็นไฮไลท์ของเกมนี้ไปเลยครับวันนี้ครับผมจะพาไปย้อนดูกันครับว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีผู้รักษาประตูคนไหนบ้างครับที่ทำประตูได้ใน premier league ได้แบบที่อลิสซอน เบ็คเกอร์ทำเอาไว้นะครับเชื่อว่าบางชื่อที่เอ่ยมาครับแฟนๆต้องคิดถึงไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับคนแรกครับปีเตอร์ชไมเคิลครับนายทวารชาวเดนมาร์กผู้เป็นตำนานของปีศาจแดงรายนี้ครับได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่ยิงได้ใน premier league เลยนะฮะซึ่งประตูดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในเกมที่แอสตันวิลล่าแพ้ให้กับเอเวอร์ตันในฤดูกาล สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง ครับชไมเคิลซึ่งเล่นให้กับวิลล่าในเวลานั้นนะครับบรรจงหวดเต็มข้อด้วยเท้าขวาบริเวณเสาสองอย่างสวยสดงดงามครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ต้นสังกัดรอดพ้นความพ่ายแพ้นะครับแต่ก็ถือเป็นลูกยิงที่แสดงให้เห็นว่านายทวารอย่างเขาเนี่ยก็ยิงได้คมไม่แพ้กองหน้าเช่นเดียวกันครับชไมเคิลทำประตูให้ปีศาจแดงมาก่อนแล้วหนึ่งครั้งนะครับเพียงแต่ประตูนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าครับไม่ใช่ premier league เท่านั้นเองครับคนที่สองครับแบรดฟีเดลครับอดีตนายทวารของลิเวอร์พูลที่ย้ายไปเป็นมือหนึ่งให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์รายนี้จัดการยิงจ่อๆครับด้วยเท้าซ้ายให้กุหลาบไฟครับในเกมที่แพ้ต่อชาร์ลตันแอตเลติกในปี สองพันสี่ ซึ่งนั่นเป็นประตูเดียวครับที่แบรดฟีเดลทำได้ตลอดการเล่นใน premier league กว่า สี่ร้อยห้าสิบ นัด คนที่สามครับพอลโรบินสันครับนี่คือประตูที่ยิงจากในแดนตัวเองฮะซึ่งเกิดจากการหวดลูกตั้งเตะหน้าเขตโทษของพอลโรบินสันเมื่อสมัยที่เล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ประตูนี้ครับโรบินสันหวดบอลจากแดนตัวเองสุดแรงเกิดเลยนะครับก่อนที่ลูกบอลเนี่ยจะลอยตกพื้นหนึ่งจังหวะฮะและกระเด้งข้ามหัวของเบนฟอสเตอร์เข้าประตูไปแบบงงๆครับส่งผลให้เกมดังกล่าวครับไก่เดือยทองเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ในท้ายที่สุดครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับในฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ครับ เช่นเดียวกับชไมเคิลเลยนะครับ เพราะว่าโรบินสันเองเนี่ยเคยทำประตูมาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งลูกนะฮะ สมัยที่เล่นให้กับลีดส์ครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในถ้วยลีกครับ ดังนั้นครับลูกที่ยิงวัตฟอร์ดจึงถือเป็นลูกแรกของเขาใน premier league อย่างเป็นทางการครับ คนที่สี่ครับ ทิมฮาวเวิร์ดครับ นี่คือนายทวารชาวอเมริกันคนที่สองที่ยิงได้ใน premier league ต่อจากแบรดฟรีเดลนะฮะ โดยทิมฮาวเวิร์ดครับ ซึ่งตอนนั้นเล่นอยู่กับเอเวอร์ตัน มีชื่อเป็นคนทำประตูจากความเฮงล้วนๆครับ ตัวเขาเนี่ยยิงประตูนี้จากแดนตัวเองโดยเป็นการหวดจุดพลุ เปิดเกมตามปกตินี่แหละฮะ แต่ด้วยแรงลมครับบวกกับโชคติดปลายสตั๊ดจึงทำให้ลูกนี้เนี่ยกระเด้งลงพื้นก่อนที่จะลอยข้ามหัวของอดัมบ็อกดาน เข้าประตูไปแบบผีจับยัดเลยครับ พาท็อฟฟี่สีน้ำเงินขึ้นนำโบตันไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบสาม แต่ว่าหลังจากนั้นครับดาวิดเอ็นก๊อกแล้วก็แกรี่เคฮิลครับก็มาช่วยกันทำคนละประตู พาโบตันแซงเอาชนะไปได้ในที่สุดครับ คนที่ห้าครับอัสเมียเบโกวิชครับนายทวารของสโต๊กซิตี้ทำประตูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการยิงจากระยะไกลที่สุดครับ โดยลูกนี้คล้ายกับของพอลโรบินสันแล้วก็ทิมฮาวเวิร์ดนั่นแหละฮะ แทบจะทุกกระเบียดนิ้วเลยครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่ลูกนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเขี่ยลูกไปได้แค่ สิบสาม วินาทีเท่านั้นครับ เกมนี้เกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ครับ เกมที่สโต๊กเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่บริทาเนียสเตเดียม โดยสนามนี้เนี่ยลมแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ จึงช่วยส่งให้ลูกเปิดจากแดนหลังของเบโกวิชยิ่งแรงมากขึ้น จนกระเด้งตกพื้นและลอยเข้าประตูไปในท้ายที่สุดครับ ประตูนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก่อนที่เจโรดริเกสจะยิงตีเสมอให้กับเซาท์แฮมป์ตัน และจบเกมด้วยการแบ่งแต้มกันไปอย่างสนุกครับ และคนสุดท้ายคนล่าสุดครับ นั่นก็คืออลิซอนเบเกอร์จากทั้ง ห้า คนที่ทำประตูได้นั้นครับ อลิซอนเบเกอร์เป็นเพียงคนเดียวครับ ที่ทำประตูได้จากลูกโหม่ง แถมยังเป็นคนยิงประตูชัยของทีมอีกด้วยนะครับ เจอร์เกนคล็อปครับ นายใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยกล่าวถึงประตูนี้เอาไว้นะฮะ ว่านี่คือประตูจากนายทวารที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ หากว่าการโหม่งแบบนี้ของชิรูคือระดับโลก ลูกนี้ของอลิซอนเบเกอร์ก็อยู่ในระดับโลกเช่นเดียวกันครับถ้าหากฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลสามารถจบอันดับที่สี่อย่างที่ต้องการได้จริงๆนะครับ ประตูสุดสวยแล้วก็เต็มไปด้วยคุณค่าลูกนี้ของอลิซอนเบเกอร์จะเป็นลูกที่ถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับ
ขอขอบคุณ คาลสเบิร์ก
New Suzuki Swift Power you up. New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช